สวัสดีครับทุกคน วันนี้คนไทยกับฝรั่งไปซื้อหมู
ซื้อไส้หมู
ซื้อไส้หมู
ซื้อไส้หมูกับปอด
กับปอดเดี๋ยวคนไทย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จะไปซื้อไส้หมูกับปอดอะจ้ะ มันในหิมะตก
หิมะตกอีกแล้ว
ตกใส่ฝรั่ง
อะไรอะคนไทย
ไป เดิน
ฝรั่งเป็น Schneemann.
เดี๋ยวฝรั่งเป็น Schneemann นะ
Yeah.
มันว่าเดี๋ยวหิมะตกใส่ฝรั่ง เดี๋ยวฝรั่งเป็น Schneemann มาสั่นวะ ถ้าก็ไปซื้อไส้หมูกับอัน กับปอดอะจ้ะ หิมะกะตก
หิมะ หิมะ โอ้ คนไทย <laughs> ผมเป็นสีขาวแล้ว
ผมคนไทยเป็นสีขาวแล้วอะ
เนี่ย
งามๆ เลยจ้ะ หิมะตก ปุยฝ้ายเลยจ้ะ มันเป็นปุยฝ้ายอะจ้ะ งามๆ งามไหมจ้ะ งามๆ
เนี่ย
เอียง โอ้ ควงหิมะใส่เมีย
Ja.
<laughs> สิดา พิวพิวพิวอะ
เอาชุดตะกะเดิน
<laughs> ฝรั่งขาวจึกกะเดิน ฝรั่งมันสิว่า ขาวจุนพูนได้ขะเดินว่ะ ขาวจุกได้ขะเดินว่ะ
นี่ ตัวจังสีขาว สีขาว
ย่างไปรถจ้ะ
เดินไปรถไปซื้อของ
ย่างไปรถ มาก็ลงมาหยุด
รถสีขาว สีขาว
ทั้ง
จุกตะกะเดิน
<laughs> ขาจุกได้ขะเดินอีกแล้ว
หยุด
แต่มันไม่อยู่นาน
ไม่อยู่นาน
มันเป็นน้ำ
ดินเป็นร้อน มันเป็นน้ำด้วย ไม่เป็นใบ ไม่เป็นน้ำ
เป็นหิมะด้วย แบบเป็นน้ำฝนน้ำอะจ้ะ มันก็เลยบ่เกาะโตดน ไปฝรั่งย่าง ย่างไปรถอะจ้ะ <laughs> ฝรั่งมันสิมาตาเอเมียอยู่ไป รถอยู่ไส รถอยู่ไส
รถเนี่ยติดแล้ว มา
อ่ะ
หารถก่อน
สิดา หารถก่อน รถอยู่ไส เพิ่นว่าหล่อนจอดรถถนนคนบ่ลักติว่าซั่นว่า
นู่นรถ
ถ้ารถงามๆ ถ้ารถงามๆ สิเขาต้องการของตลาดเขาก็สิลักอยู่หรอมั้ง
นี่ guck mal. รถติดหมด หิมะเต็ม ไม่เห็นอะไร
หิมะเต็มไม่เห็นอะไรเหรอ
เออ
ย่างไปหารถจ้ะ
ตลาดคนไทยเดินที่ถนน
ย่างถึงถนน มาเร็วๆคนไทย เดินที่ถนนมาท่านวะ
Ja, รถมา
ย่างถนน เดี๋ยวรถมาสิละจ้ะเยอรมันน่ะจ้ะจอดรถสองข้างทางสิละจ้ะ ถนนรถแล่นหน่อยๆสิล่ะ ตามหมู่บ้านนะจ้ะเด้อ ตามถนนตึกหมู่บ้านที่อยู่อะจ้ะ
นี่รถของฝรั่ง
รถของฝรั่งมีหิมะไหม
มีเต็ม
หิมะเกาะแล้ว นิดหน่อย ฝรั่งทำสะอาดรถอีกแล้วอะ
เมียทำรถอีกแล้วสะอาดนะ
เมียไม่ทำหรอกให้ผัวทำ
<laughs> ทำสะอาดอีกแล้ว ทำสะอาดอีกแล้วทุกคน
เฮ็ดเร็วๆเฮ็ดเร็วๆฝรั่ง อันนี้หิมะบ่เกาะตัวจ้ะ หิมะน้ำน้ำมาจ้ะ
ฝรั่งทำทุกวันเดี๋ยวนี้สะอาด
อันนี้หิมะน้ำบ่เกาะโตบันไดจ้ะก็เลยเป็นง่ายแล้วก็เลยเฮ็ดง่ายอ่ะจ้ะเป็นขุยขุยอ่ะจ้ะ มันบ่เกาะรถอ่ะจ้ะก็เลยปัดง่าย ถ้ามันเกาะรถเดี๋ยวจะเป็นน้ำแข็งอ่ะจ้ะก็ต้องขูดขูดกระจกคือเก่าอ่ะจ้ะ แม่นบ่
แม่นอยู่
แม่นอยู่ว่าซั่น <laughs> แม่นแล้วสิ
แม่นแล้ว อยากขนาดนี้ทำ
หิมะไม่เกาะเนาะ
ก็มา ตลอดตลอด
ตลอดตลอดว่าซั่นว่า อย่างนี้แหละเวลาเป็นหิมะ
Yeah.
ตลอดตลอด
ถูกต้องนะครับแต่นี่เวลามีหิมะอย่าว่าคนไทย มาทำสะอาดตามเป็นเข่ง
ไม่ทำสะอาดก็ไม่มองไม่เห็นรถ ก็ขับรถไม่ได้เนาะ
Ja.
<laughs> สีดา ยังจะเล่นอีก ถุงมือก็ไม่ใส่ตลอด ทำไมต้องลืมตลอดด้วย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะ
ทำสะอาด
เกตเห็นมา
วันนี้คนไทยกับฝรั่งไปซื้อไส้ตัน
ใส่ตัน
ซื้อ5 กิโล
10 กิโลไม่ใช่เหรอ
10 กิโล jawohl.
นี่คนไทยทำลวก
ลวกไส้ตันด้วยจ้ะ
Jawohl.
ต้มหม้อน้อยลวกได้ทีละสองพวง พวงใหญ่
ครับอันนี้ทุกคนต้มเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ต้มลวกเฉย
ลวกเสร็จแล้ว
ลวก
คนไทยทำอีกหนึ่งครั้งต้มแต่ก็ได้กินแล้ว
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ไปซื้อไส้ตันจ้ะ 10 กิโล ลวกจ้ะกำลังลวกแล้วก็มาล้างน้ำลวกแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็มันเย็นแล้วก็สิไปแช่ไอ้เก็บแช่ซองฟิตอะจ้ะเอาไปกิน เก็บไปกินจ้ะหาซื้อยากจ้ะต้องสั่งเขาซะก่อนเขาสั่งกับบ่ได้เด้อจ้ะไส้ตันพุ่นน่ะใส่ใหญ่ๆ
ทุกคนไส้ตันที่เยอรมันเป็นยากยากค่ะ
หาซื้อยากเนาะ
หาซื้อยากคนไม่ขาย
หากินยาก
หากินยากแต่เมียอยากกินแต่ฝรั่งหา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 ตันได้ซื้อแล้ว
<laughs> เมียอยากกินฝรั่งหา
เนี่ยเป็นไงพี่เมียอยากกินอะไรฝรั่งหาหาหาทุกคนเมียทำเสร็จแล้ว
ไส้ตันใหญ่
<laughs>
ๆน่ากินมากเลย
ทำสะอาดเสร็จแล้ว
โอ้ย
<laughs> ทำเสร็จแล้วคนไทยดันเดี๋ยวนี้คนไทยใส่ทำเข่งแต่กินกินกินเมื่อไรที่เขาชอบ
จ้า
อย่าปักสิดาถูกไหม
แมน
แน่เมียวะ
แมนแมน
แมนยูแมนแล้วอะ <laughs> Gut gemacht.
โอ้
โอ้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 ยัง
ลงไหมเนี่ย
ลองลองลองโอ้โอ้นี่ยังคนไทยใหญ่ขนาดนี้อู้อู้หูหูห
เต็มกระมังปอดปอด
ู เต็ม ปอดโอ้โหซื้อปอดด้วยคนไทย
ซื้อปอดซื้อปอดน้ำพร้อมปอดไง
เบิดใหญ่ฮะโอ้โหคนไทยเยอะขนาดนี้
เต็มกระมังเลย
เต็มกะละมังเต็มถุงเป็นเต็มด้วย <laughs> ซื้อเยอะ
ปอด
ๆโอ้ gut gemacht คนไทย
ปอดนี่กี่กิโลว่าปอดเนี่ย
ก็ปอดกิโลเยอะ
เนี่ยเอารู้เราซื้อมากี่กิโลเนี่ยปอดเนี่ยมันเยอะจัง
ๆคาละมังไม่เป็นพอ สายจิตธาตุด้วย มีอีก โอ้คนไทย
ปอดเยอะมากเลย
Ja, ปอดสวยอะ
ปอดใหญ่มาก
อ๋อ
เนี่ยปอดคนก็อย่างนี้แหละ โอ้ไหลออกไหลออก
ไหลออกแล้วก็ได้
สั่งปอดมาบักหลายจ้ะ สั่งปอด5 กิโลสงสัยสิเกิน5 กิโลอยู่ดอก ถ้าปอดก็บ่หนักแต่จ้ะแต่ปอดมันใหญ่ไหมจ้ะปอดใหญ่มากเลย